สวัสดีครับ สวัสดีจากบนรถประจำทางนะครับ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ วันนี้ผมมาต่อรถด้วยสถานีรถไฟนะครับ แล้วก็ขึ้นรถประจำทางมาอีกเมืองหนึ่งนึงนะครับ เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับ อยู่ห่างจากเมืองมอชนะครับ หรือว่าเมืองโลซานมาที่เป็นเมืองใหญ่ๆที่เพื่อนๆน่าจะรู้จักกันนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศข้างทางนะครับ นี่นะครับ ไม่มีน้องวัวด้วย ก็การเดินทางด้วยระบบขนส่งมวลชนนะครับ ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นั้นสะดวกสบายมากนะครับ แม้แต่ในหมู่บ้านตามต่างจังหวัดรถเมล์รถประจำทางก็มาถึงนะครับ แล้วก็มีขี่ค่อนข้างบ่อยพอสมควรนะครับนี่นะครับ เป็นหมู่บ้านนะครับ ก็มีเด็กนักเรียนมาบนรถประจำทางเยอะเหมือนกันมาทานข้าวกันที่บ้านนะครับนี่นะครับ เป็นหมู่บ้านเลยจริงๆ เดี๋ยวจะลงรถที่หมู่บ้านนี้นะครับตั๋ว One Swiss Pass ก็สามารถใช้ได้นะครับ ไปไหนมาไหนก็ได้สะดวกสบายด้วยระบบขนส่งมวลชนนะครับ
Village.
Merci, au revoir. นี่นะครับ ลงมาถึงแล้วนะครับ นี่เป็นรถเมล์นะครับ รถประจำทาง แล้วก็นี่เป็นป้ายรถนะครับ รถก็จะไปต่อนะครับ รถใหญ่พอสมควร นี่เป็นบรรยากาศรอบๆหมู่บ้านนะครับนี่นะครับ เป็นป้ายรถประจำทางนะครับ ก็มีรถขี่บ่อยพอสมควรนะครับ ก็สำหรับเดินทางนะครับ แถบนี้ตามต่างจังหวัด ถึงแม้ว่าเป็นต่างจังหวัดมากๆ รถเมล์รถประจำทางก็ไปถึงนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ข้างหลังเป็นไร่องุ่นนะครับ นะครับ วันนี้อากาศดีนะครับ ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของทางเลือกในการเดินทางนะครับ เผื่อเพื่อนๆที่ไม่ได้ขับรถ เราจะเดินทางมาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ไม่ว่าเมืองจะใหญ่หรือว่าขึ้นไปบนภูเขาต่างๆ ก็จะมีระบบขนส่งมวลชนรองรับนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ